ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านในเช้าของวันศุกร์ครับผม มีเชิญชมอยู่ชุดหนึ่ง5ต้นนะครับผมเผื่อท่านไหนชอบอยากเอาไปเลี้ยงดู เดี๋ยวเรามาดู กันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ดอกเนี่ยจะไม่ได้นะจะไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น ดอกแบบนี้แหละนะตัวนี้แหละนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมซื้อกิ่งเข้ามาเสียบนะต้นนี้เนี่ยดอกประมาณนี้นะ ก็โครงสร้างดีนะรากก็โอเคสวยดีนะ เอาไปทำใหม่ก็ได้ <laughs> เผื่อท่านไหนชอบต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไรเหมือนกัน ตัวนี้ไม้มันแรงไปช่วงนั้นก็เลยโดนฝนก็เลยงามกลับมางามนะครับผม ตัวที่สอง ในกระถาง8 นิ้วส่วนไม้ตัวที่สามอย่าเสียบสามกิ่งเอาไว้นะครับผมนี่เป็นไม้แฟนซีสามกิ่งเอาไว้นะตัวที่สาม ตัวนี้เคยดูดอกนะใจจำไม่ได้แต่ดอกสวยนะตัวนี้ ไอ้ต้นนี้จะโตเพื่อนตัวที่สาม แล้วตัวที่สี่เนี่ยเสียบ ตัวนี้อย่าเสียบสองกิ่ง อันนี้จะเป็นไม้สองกิ่งที่สวยทั้งคู่นะ อันนี้บอกว่าสวยทั้งคู่ ตัวนี้นะสวยนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ประมาณนี้แหละ ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมทั้งหมดชุดนี้5ต้นครับผม5ต้น อยู่ที่550 บาทนะครับผม550 บาท5ต้นนี้ครับผมหากท่านไหนชอบก็ทักทายเข้ามาได้ทางไลน์นะครับผมก็คลิปนี้ก็เช้านี้ก็ประมาณนี้ครับผมได้ไปอาบน้ำทำงานต่อครับผมก็ขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ